วันนี้จะพาทุกคนมาดูว่า ใครแอบเข้าเล่น ไอ จี ของเราหรือเปล่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนเช็ค ไอ จี ของเราเนาะว่า มันปลอดภัยไหมมีคนแอบมาเล่น ไอ จี ของเราหรือเปล่านะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ไอ จี เนี่ยสามารถเช็คได้แล้วเนาะหรือว่ามันเช็คได้เช็คได้ตั้งนานแล้ว แต่น้ำเพิ่งเห็นนะคะ ทุกคนก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังค่ะ โอเค อันดับแรกนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ ไอ จี ของเราได้เลย ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามานะคะ ให้เรามาที่โปรไฟล์ของเราด้านล่างเลยค่ะ รูปโปรไฟล์ของเราเลยนะคะ ทุกคน กดเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ ทุกคนจะเห็นขีดสามขีดมุมบนขวามือค่ะ ขีดสามขีดมุมบนขวามือนะคะ ตามลูกศรเลย ให้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะ จากนั้นนะคะ พอเรากดเข้ามาเนาะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่คำว่า การตั้งค่า พอกดไปที่ขีดสามขีดแล้วนะคะ มันจะโผล่หน้าตาแบบนี้ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่คำว่าการตั้งค่าค่ะ ตัวนี้นะ จากนั้นค่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปที่คำว่าความปลอดภัย นี่ ไปที่คำว่าความปลอดภัย กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามานะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เราตรวจเนี่ย ทั้งรหัสผ่านกิจกรรมการเข้าสู่ระบบข้อมูลการเข้าสู่ระบบ การยืนยันตัวตนอ่าอีเมลจาก Instagram การตรวจสอบความปลอดภัย อันนี้นะคะ เราจะมาดูว่ามีคนเนี่ยแอบเข้าเล่น ไอ จี ของเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะไปที่หัวข้อคำว่า กิจกรรมการเข้าสู่ระบบค่ะ ไปที่คำว่า กิจกรรมการเข้าสู่ระบบค่ะ พอเรากดเข้ามานะคะ มันก็จะบอกเลยว่า อะไรยังไงนะคะ สองวันที่ผ่านมาใครเล่นอยู่อ่าตัวนี้เครื่องนี้นะคะ ซี พี เอช หนึ่งเก้าศูนย์เก้า อันนี้ใครเข้านะคะ ก็เข้าอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ตัวด้านบนนะคะเนี่ย เนี่ยตัวนี้คือคือตำแหน่งนะคะว่า เครื่องนี้เนี่ยอยู่ประเทศไหนนะคะ เข้าอยู่ที่ไหน ตอนนี้ก็มีแต่ไทยทั้งหมดเลยเนาะ และสังเกตดูนะคะว่าปกติแล้วจะเป็น vivo ค่ะทุกคน vivo ตัวนี้จะเข้าสู่ระบบทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของน้ำ และส่วนตัวนี้คือของใครล่ะอ่ะตัวนี้คือของใคร หรือว่ามันอาจจะเปลี่ยน โทรศัพท์ให้เรานะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยเจอว่ามันผิดปกตินะคะ มันไม่ใช่ของเราแล้วอ่ะ มันเป็นของใครไม่รู้นะคะ ขึ้น Oppo เอฟ สิบเอ็ด อะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าอาจจะขึ้นเป็นต่างประเทศนะคะ Thailand เนี่ยไม่เป็น Thailand แล้ว เป็นแบบลาว เป็น มาเลเซียอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราจะรักษาความปลอดภัยของเราได้ยังไง ให้เราเนี่ยมาดูที่จุดสามจุดค่ะ มาดูที่ตาปลานะคะ เดี๋ยวตัวนี้ลองแตะเข้าไปค่ะ แตะไปที่ หัวข้อที่ไม่ใช่เครื่องของเรานะคะ ทุกคน แตะเข้าไป จากนั้นนะคะ มันจะมีคำว่าออกจากระบบ มันจะมีคำว่าออกจากระบบ อันนี้ก็ให้เรากดออกจากระบบได้เลยค่ะ โอเคเนาะ หลังจากที่ใครกดออกจากระบบแล้วนะคะ ถ้ากลัวยังไม่ปลอดภัยอีก เราก็สามารถมาเปลี่ยนรหัสผ่านได้ค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนรหัสผ่านเนี่ยก็จะไปเปลี่ยน สำหรับใครที่เชื่อมกับ Facebook ก็แนะนำไปเปลี่ยนที่ Facebook นะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยนเชื่อมกันเนี่ย เปลี่ยนเชื่อมกันเลยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ